มาค่ะ วันนี้มีกุ้งโคโยตี้ค่ะ นี่กุ้งเต้น 20 บาท 20 บาท ได้หลายๆ ของพ่อทองพัด นี่ที่ใหม่ไปถ่ายคลิปวันนั้น แกใส่ตุ่มปะนะ 20 บาทได้เยอะอยู่นะ ยังกับ 50 บาท <laughs> คั่วใหญ่กับอิ่มได้นี่ นี่ค่ะ วันนี้นำเสนอกุ้งโคโยตี้ ผักหลายๆ แบบนี้พี่น้อง แต่ว่าใหม่บ่กล้ากินดิบ ใหม่จะเฮ็ดเป็นเมนูสุกเอาเด้อมื้อนี้เด้อ กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น เต้นด้องๆ อยู่เลย นี่ค่ะ หลังจากที่เราล้างกุ้งเสร็จแล้ว ล้างจักสี่ห้าน้ำพุ้นเด้อ กุ้งนี่เด้อ พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแค่ล้างสองสามน้ำเรายังเห็นความสกปรกมันอยู่เลย นี่ค่ะ ใช้แบบนี้เลย ล้างน้ำผ่านแล้วก็เทใส่แล้วก็ตองเอาแต่กุ้ง ล้างง่าย ล้างกุ้ง สะอาดแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะคั่วค่ะ นี่ คั่วกุ้งบ่ต้องใส่น้ำเด้อ ใส่น้ำเอาเจาะไอ้แจะพอ น้ำมันออกเยอะแยะเลย เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่เลย เราก็จะใส่เกลือนิดนึง นี่เราคั่วกุ้งแล้วนะคะ ตอนนี้คั่วให้สุก แต่ไม่ต้องสุกมากนะคะ ไม่งั้นมันจะแห้งๆ มันจะไม่อร่อย ตอนคั่วกุ้งไม่ต้องใส่น้ำนะคะ น้ำออกจากกุ้งมันหลายแล้ว แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปน้อยนึง เพื่อไม่ให้มันคาว โอเค จากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้ ให้มันหายร้อนก่อน แล้วก็ไปตำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมูไหมหน้าใหญ่พามาทำนี่เลยค่ะ แจ่วกุ้ง นี่เครื่องปรุงเครื่องเทศก็จะมีดังนี้ก็คือ นี่พริกสด กระเทียม ผักหอมรวม หอมรวมที่ต้องมี ผักแพว สะระแหน่ ต้นหอมนะคะ นี่ผักพวกนี้มาจากหลังบ้านใหม่หมดเลย อันนี้ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ อะไรเนี่ย น้ำมะขามเปียก มะขามเปียกนี่เอง น้ำปลา ชูรส แล้วก็ผักสดตามที่ชอบเลยค่ะ อยากให้มีรสฝาดรสเปรี้ยวจัดมา นี่ ผักเหล่านี้มาจากบ้านทั้งนั้นเลย ปลูกเอง กินเองนะคะ กุ้ง กุ้งซื้อ <laughs> ไม่ใช่เลี้ยงเอง <laughs> เพิ่งปล่อย เพิ่งเอาไปปล่อยที่สระน้ำ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใหม่จะทำยังไง กุ้งนี้คือกุ้งสดใหม่ๆ มาเลยเด้อเนี่ย อันนี้กุ้งสด กุ้งฝอย นี่ค่ะ พ่อทองพัดเอามาขายให้ 20 บาท ได้บักหลายหนึ่ง 20 บาท แล้วก็มาคั่ว คั่วกุ้งไม่ต้องใส่น้ำเด้อพี่น้อง คั่วกุ้งก็ใส่เกลือเยอะนิดนึง เพื่อไม่ให้มันไม่คาวมาก มันก็ยังมีความคาวอยู่นะ ถ้าไม่ใส่อะไรเลย ถ้าจะใส่ตะไคร้ก็ดีค่ะ ใบมะกรูดก็ดี แต่ถ้าเราจะมาตำอย่างนี้เราไม่ใส่ก็ได้ ก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ คั่วไม่ต้องให้มันแห้งมาก ถ้าแห้งแล้วมันจะไม่อร่อย เวลาเรามาตำเนาะ โอเค ก็จะตำพริกก่อน กระเทียมพริก แล้วก็ตำกุ้งลงไป ใส่มะขามเปียก ถ้าไม่มีมะขามเปียกให้ใช้มะกอก ที่แช่ฟรีซไว้เด้อ บ้านเฮามี หรือบ่งั้นก็ใส่บักนาว บีบใส่ก็ได้ อันนี้ไหมสะดวกแบบนี้ สะดวกก็คือนี่ มะขามเปียก ไม่ได้เยอะแยะเลย เนี่ย เห็นผักเยอะๆ ก็เลยอยากกินเมนูนี้ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ นี่ กระเทียมสักสองหัวหนึ่ง พริกสดสักสี่ เผ็ดก็ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ อันนี้คือดูแล้วกุ้งก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เราก็ใส่ประมาณ 4-5 เม็ดพอ ตามด้วยนี่ค่ะ ผงนัวขาดบ่ได้เลยคือผงนัว แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานะคะ อย่าใส่หลายเพราะว่าเฮาแก้ยากเด้อ เวลามันเค็ม เพราะว่าเฮาใส่เกลือตอนที่เฮาคั่วกุ้งแล้ว ตำต่อไป ตำต่อไปแล้วก็ตามด้วยหอมเลย หอมซอย แควบ หอมซอยอย่าซอยละเอียดเด้อ มันสิแหย มันสิบ่แซ่บ อย่าหั่นฝอย นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ได้มาแล้ว ดูสิ เป็นตาแซ่บบ่ เนี่ย ให้มันมีความเปรี้ยวนิดนึง ถ้าไผบ่มีบักกอกก็ใส่บักขาม ถ้าบ่มีบักขามก็ใส่บักนาวได้นะคะ ความเปรี้ยวจากนี่ แม่บอกว่าอย่าให้มันแหลก เพราะมันจะเป็นแข็งๆ มันสิบ่แซ่บเวลาเฮากุยกิน เบิ่งผักแม่โลดนี่ นี่ค่ะ พร้อมทาน พร้อมรับประทานแล้ว นี่ผักบ้านๆ ทั้งนั้นเลย มีประโยชน์นะคะ ต้านโควิดทุกตัวเลย โดยเฉพาะนี่เลย ผักแพว มันซ่อนบ่ นี่ วันนี้มาตำอยู่หลังบ้าน นี่ผักที่ปลูกไว้ <laughs> เล็กๆ น้อยๆ พอเจาะแอะแจะ พอได้กิน นี่ นี่เลยค่ะ มาเลย มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ หมูไหมหน้าใหญ่ พามาทำเมนูง่ายๆ สบายๆ ในช่วงกักตัวเนาะ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ เมนูนี้ แคลต่ำ โปรตีนสูงเช่นเคยค่ะ นี่วิตามินซีพร้อม พร้อมสู้โควิด โอเค ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ